ท่ากัด laugh หน้าเด็กค่ะ ท่านี้นะคะก็จะได้ทั้งลำไส้นะคะ แล้วก็ได้หน้าเด็กลงเลยนะคะ เครดิตครูเก๋แล้วก็หมอบีค่ะบุตรเอา2อย่างมารวมกันเลยนะท่าแรกค่ะต้องเอามือจับไปที่ท้องก็ได้นะคะ แล้วก็ออกเสียงอูอานะคะ แต่ว่าให้ใส่เสียงหัวเราะเข้าไปด้วยนะคะ อูอา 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 อู อา เห็นไหมคะว่าตอนหัวเราะเนี่ยท้องแข็งเลยนะคะ ก็นวดท้องไปด้วย นวดหน้าไปด้วยค่ะ ท่าที่สองค่ะ ท่าที่สองนะคะ ก็คือดุลลิ้นกันค่ะ แล้วหัวเราะในใจนะคะ สลับข้างค่ะ โอเค จะรู้สึกเมื่อยลิ้นมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยลดริ้วรอยตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ท่านี้นะคะ เราจะเอาปากเนี่ยครอบฟันนะคะ แล้วก็เม้มปากแล้วเราก็หัวเราะค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น3ท่าค่ะ ไปฝึกกันทุกวันนะคะ จะได้หน้าเด็กลำไส้ดี สุขภาพดีค่ะ เพราะเวลาที่เราหัวเราะเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปมากกว่าเดิม และหายใจเข้านำออกซิเจนเข้าไปมากกว่าเดิม ช่วยเผาผลาญนะคะ ช่วยให้เลือดลมหมุนเวียนดี เสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็หน้าเด็กจ้า ถ้าชอบนะคะ กด save ไว้นะคะ จะได้ไม่เลื่อนหายไปไหนค่ะ แล้วก็กดติดตาม Healthy Living by BUD ไว้นะคะ ถ้าใครสนใจปรึกษาสุขภาพทักไลน์มาได้เลยนะจ๊ะ แล้วพบกันค่ะ